เครื่องป่า อ่ะติดตาม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ทั้งไกลทั้งไกลทั้งในประเทศนอกประเทศ มื้อนี้ลุงลม พามาใส่ไส้กุ้งครับ หมายกะที่เก่าที่เดิมแล้วครับ ถึงหลังดง เป้าหมายเขาก็อยู่ทางพุ่นแล้วครับพุ่น พุ่นครับ โอ้ พุ่นเพิ่นงมหอยอยู่พุ่นครับ เห็นบ่ เพิ่นงมหอยอยู่ ผู้หนึ่งว่านแหครับพุ่น เพิ่นเพิ่นกวดปกหอยอยู่พุ่นครับ เป็นเรื่องใดกะ พอกันอีกเที่ยหนึ่งช่วงใส่ไส้กุ้งเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาเอากุ้ง เอา กุ้งฝอยมื้อนี้เฮาสิเอากุ้งฝอย อ้าวติดตามน้ำกันพี่น้องช่วง อีกสักพักหนึ่งอะครับ ครับ เอาติดตาม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตีสามแล้ว ลุงลมสิพาพยายามกุ้งครับ มาใส่กุ้งฝอย แต่ลุงลมไปใส่ ตะไคร้ ใส่ด่าง ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆอย่างสี่สองตัวแล้วครับ ผมเก็บไปในพุ่น บ่ทันได้ออกมาให้เบิ่งดอกครับ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้า แจ้งหูแจ้งตาบัด ตอนนี้ก็ เดี๋ยวสิพาไป ยามใส่กุ้ง ต้มกุ้งครับ กุ้งฝอยมื้อนี้บ่ใส่กุ้งใหญ่ใส่กุ้งฝอยครับ ไป ไปน้ำกันครับ หลังเรื่องหลังนี่พี่น้อง โอ้ โอ้ นี่ ว่ามันบักหลอกเกิด นี่ สองหลังหนึ่งบ่ได้ให้เบิ่งพี่น้อง ครับ โอ้ถือคือเก่าครับ คุณ มาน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  มาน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  บ่ได้มาสองมือพี่น้อง ถือคือเก่าถือคือเก่า ถือปลาหลุดสู้โตอยู่พี่น้อง โอ้ปลาหลุดตาย พี่น้อง สามอัน ถือเปิดทุกอันครับ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ไปเอาไปน้ำกัน โอ้ มีใหม่เว้ย โอ้กุ้งเต็ม เครื่องอยู่ กุ้งท่านเขาครับพี่น้อง โอ้ได้อยู่พี่น้อง ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ คุณ พี่น้อง กุ้งเด้อนั่น กุ้ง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 สั่นบ่ทันร่วมกันเลย อ่ะ ไปน้ำกันอีกพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆเอา เก็บไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆพี่น้อง จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ไป รวมกันก็ได้หลาย มื้อนี้ก็ใส่ไป สามสิบหลังพี่น้องมื้อนี้ ใส่ไปสามสิบหลัง มาเอากุ้งฝอยมื้อนี้เราบ่เอา กุ้งไง ว้าบ โอ้ยกุ้งบ่ทันเข้า พี่น้องโอ้เสียงดินขึ้นเป็นบักบัว โอ้บักบูนี่ ได้อยู่พี่น้องพูดอะ เห็นปะ โอ้ ได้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  งามอยู่พี่น้องงามอยู่ได้หลายอยู่ ไป ไปน้ำกันอยู่ห้อง หลังพุ่น ใส่น้ำตื้นแบบติดดี ใส่น้ำเล็กบ่ติดดี น้ำบกลง หลาย ครับ อ่ะ รุ่นหลังนี้น้ำกัน ถูกวับ โอ้ยกุ้งพระท่านเข่า โอ้ โอ้ยบักบูอีกแล้ว มีบักบู เกือบตัวหลังพี่น้อง จะได้อยู่เพียพี่น้อง ถืออยู่ถืออยู่ อ่ะ เก็บเต็มเก็บเต็ม เก็บไปน้ำกันเรื่อยๆ อ่ะ หนึ่ง สองสามสี่ ไปน้ำกันอีกไปน้ำกันอีก มีต่อ มีต่อสีไงๆผมว่าบอก ล็อบสเตอร์หนาเข่าอ่ะ อืม มาลุ้นกันทีละโอ้ย เลิก โอ้ บ่มีล็อบสเตอร์มีแต่ปลาบูพี่น้อง โอ้ กุ้งกับปลาบูครับพี่น้อง ถือเยอะพี่น้องนั่น อ่ะ ไปน้ำกัน ไปน้ำกัน เอา ไปน้ำกัน ไปไปไป หลังนี้พี่น้อง มาดูหลังนี้สิเป็นยังไงสู้ โอ้ใครอยู่ ครับ ได้อยู่ได้อยู่ ได้ได้ได้ พี่น้อง ถืออยู่ถืออยู่ อืม ไปน้ำกันอีกเอา น้ำมันบกลงในกุ้งก็อยาก ลงไปทางใต้เนี่ย เอา เบื้องหลังนี่พี่น้อง สวยเอาก็สวยอยู่พี่น้อง สวยอยู่สวยอยู่ นะครับ อายุ บ่ถือว่า หลายคือหมู่ ก็ถือว่าถือครับ ถือว่าอะไรกินแล้วซ้ำในห่อ ลุงลมที่บ่ทายให้เบิ่งเบิดเด้อพี่น้องเด้อ มันลุยน้ำมันเสียมันถือกล่อง เฮามาผู้เดียว เราก็ต้องทำใจเนี่ย พี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งหลังนี้ วับ วับ สวดโอ้ พอได้อยู่พี่น้อง ก็ได้ซื้อสู่หลังอยู่ นะครับ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ ไปพี่น้องไป ไปน้ำกันอีกเฮ้า สรุปมื้อนี้พี่น้อง เฮ้า หนึ่งกะมัง สองกะมัง สามกะมังหน่อยอีกครับ มันทับกันย่านมันตาย นะครับ สดสด ติดเตียนพี่น้อง เอามาประมาณ หอดบ้านตีสี่กว่าครับ เตียนเตียนอยู่ครับ อืม นี่ครับ อืมว่า ถือว่าได้หลายอยู่ครับนี่ปลาครับ ปลาก็ได้หลายอยู่ครับ ปลาตะเพียนใหญ่ ข้างใต้เป็นปลาบู ครับ นี่ก็ ขมังมาหน่อยเลยครับนี่ก็ได้ พุ่นนะ เห็นบ่ โซติดติดเลยพี่น้อง เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงลม มาเบิ่งว่าคลิปหน้าลุงลมสิพาไปหยัง ครับ สองสามกะมัง เครื่องป่า อ่ะติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ